สวัสดีครับพี่น้อง FC เป็นจังไดแน่เนาะทุกผู้ทุกคนก็ได้ครับ คิดว่าก็สิโชคๆมันๆทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะครับเนาะครับ เป็นจังไดเนาะท่านผู้ใดบ่ทันได้โชคได้หมานก็ตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเนาะครับเนาะครับ สำหรับ ที่เชียงยาพาเลาะได้ไปเอานำอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ครับแต่ละอาจารย์เพิ่นก็ให้มา ครับถือว่าแม่นอยู่ครับถือว่าโอเคงาม งามเนาะครับเนาะครับสิได้เบิ่งไปนำ เชียงยาพาเลาะทั้งช่องก็ได้ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามสู่ไปนำกันตลอดเนาะครับเนาะสู่ไปครับ เชียงยาก็สิได้หา เชียงยาบ่ได้ไปเอาหม่องอื่นหม่องไกลหรอกครับอยู่นำปู่ นำบ้านเฮานี่แหละครับใกล้ๆเฮานี่แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าทุกงวด เข้ามาทุกงวด ครับสำหรับเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ ครับครับ คลิปนี้ก็สิมาสรุปให้เบิ่งครับว่าอาจารย์ได้แน่ทุกสำนักได้แน่เขาเนาะครับเนาะ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับกดไลค์ให้หลายๆนำแน่ ครับกดติดตามนำเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ กดแชร์ไปให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำว่าอาจารย์นี่เขาดีเนาะอาจารย์นั่นเขาจังซั่นจังซี่เนาะก็ว่าไปครับ ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการติดตามครับครับนี่ก็เป็นของปูสายล็อกนะครับเนาะที่ผมได้ติดตามมาเรื่อยๆ ปูสายล็อกเพิ่นบ่พลาดจักเที่ยล่ะครับ เพิ่นให้วิ่งไปทั้งบนทั้งล่างก็3ล่ะครับครับ เพิ่นก็ให้มา3 2 5 6ก็1 2ของเพิ่นก็ถึกทั้งเต็มล่ะครับเนาะครับเนาะ1 2ของเพิ่นเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเด้อครับ ทั้งหมดมี6 9ตัวนะครับ เลข9ตัวสำหรับเลข3ตัวเพิ่นก็ให้110ครับ บ่ถึงนะครับเนาะสำหรับ ของเพิ่นเข้าตัวมันแม่นไปเลยครับ12น้อง12 13นะครับเนาะ12 13 23ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ตามต่อ สำหรับปูสายล็อกครับ ก็ธรรมดาแหละครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ เสียมันเข้าเสมอไปก็คือว่า เลขล็อกนะครับเนาะเลขล็อกเลขสูตรเลขคำนวณก็เข้าธรรมดาแหละครับ เข้าแน่บ่เข้าแน่ครับ ครับ ครับนี่เป็น ของเจอุดรนะครับ เจอุดรนะครับเนาะเจอุดรเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆ ครับวิ่งบน เพิ่นให้7ครับวิ่งล่างเพิ่นให้5ครับ แต่ว่าเพิ่นจับคู่มาให้ก็ เพิ่นจับคู่มาให้กับ 67 71 70 81 82 58ก็มันก็เข้า12ล่ะครับครับของเจอุดรเนี่ยบ่เคยพลาดจักเที่ยนะครับ ครับเลขสำหรับเลขเจอุดรครับ นี่ครับ เข้า12เนาะ ครับ12สำหรับเลขบน แต่ว่ามันไปออกล่าง ครับ บน เลขบนมันออก812 812นะครับเนาะมันไปออกล่างครับ บนเป็นล่างล่างเป็นบนของเพิ่นครับ สำหรับล่างเพิ่นก็ให้หามากับบ่เขานะครับเนาะสำหรับเลข3ตัวเพิ่นก็จับมา913 913ถือว่าโอเคอยู่ครับเนาะ ถือว่างามอยู่สำหรับเจอุดร เจอุดรผม ตามมาตลอดครับ ครับมักสำนักใดคอมเมนต์มาเลยครับเด้อ สำหรับอาจารย์ใดอาจารย์แม่นๆถ้าติดตามคลิปของเสียงยาพาเลาะช่องเสียงยาพาเลาะกะสิ เข้ามาตลอดนะครับเนาะครับ เลขบ่เคยหลุดครับ ครับ อันนี้ก็เป็นของปูขุนสุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อสุดล็อกเงินล้านของเพิ่นกับเขาตัวเจาะเลยครับนี่ครับ12นี่ครับ เพิ่นให้วิ่งบน 12ครับ แม่นคักอยู่ครับ ปูขุนนะครับเด้อ ปูขุนชุดล็อกเงินล้านครับเพิ่นมีหลายชุดครับแต่ว่าแต่ละชุดของเพิ่นก็เข้าครับ ครับ0110แหละครับ ตัวกลมมาให้เนาะ1221นะครับเข้าเต็มๆของปูขุน ครับ กะของเพิ่นก็เข้าบน เข้าล่างครับของเพิ่นนี่ครับ บ่ได้เข้าตัวเจาะนะครับเนาะ แตกทั้งบนทั้งล่างของปูขุนครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อปูขุน ชุดล็อกเงินล้าน ครับ ชุดล็อกเงินล้านครับแตกทั้งบนทั้งล่างเลยมุนเอเล่เลยครับครับ รับเป็นรับครับสำหรับเงินครับทางบ้านเนาะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าถือหลายครับ46เนาะครับเนาะมันออก6446 46เต็มๆแหละครับล่างก็เป็นล่างครับบนก็เป็นบนของปูขุน ครับ งามเนาะครับเนาะเลขปูขุนสุดล็อกกันล้านนะครับเด้อ งามงามงาม ครับจับตาไว้ครับ สุดล็อกกันล้านของปูขุนนะครับเด้อ ครับ4612เลขเล่ากับบ่หลายตัวหรือว่าหลายคู่แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9มี9คู่นะครับแต่ละชุดครับ บนล่างครับอันนี้ปู578สุดยอดของปรมาจารย์แล้วครับ ครับเพิ่นให้วิ่งล่างล่าง2ครับ เต็มๆวิ่งล่างของปู578นะครับเด้อ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ค่อยสุขภาพเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดปู578ครับก็บ่ค่อยไปรบกวนเพิ่นดอกครับ ครับ เพิ่นให้มาวิ่งล่าง2ครับ เพิ่นจับคู่ให้ก็92 72 12 62นะครับเกือบ64เกือบทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับแต่ว่ามันไปออกบนนะครับเนาะเพิ่นให้ล่างมันออกบนครับ ก็เป็นจังซี่แหละครับเลขปู578นะครับเด้อครับ12 12ก็เต็มๆแล้วครับ812เนาะเลขมันออกครับ ปู578นะครับเด้อ จับไว้ครับเน้นไว้เน้นไว้คอมเมนต์ไว้ครับ หันมักสำหรับปู578กะเชียงยาก็สิไปตามมาต่อครับ ปู578งามๆนะครับเนาะวิ่งล่าง วิ่งล่างครับ ล่างก็เป็นล่างเนาะของเพิ่นเห็นบ่ครับล่างเพิ่นก็ให้12มาเต็มๆแล้วครับเลขเพิ่น4ตัวนึงครับ4คู่นึงครับ นี่ปู72ปู72จับคู่มาให้บ่แม่นวิ่งบน บนเพิ่นให้3กับ2มาครับ จัก2ไปใส่1 2เพิ่นจับคู่บ่ถือครับแต่ว่าเลขตารางเพิ่นนี่บ่ขาดจักงวดครับนี่ ครับ1 2 3 4เลข6บ่มี6กับ9ตัวเดียวกันเพิ่นว่า4 6 6กับ9ครับก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ก็คันว่าล่างของเพิ่นก็บ่เข้าแล้วครับนี่ครับ เพิ่นหันหัวลงกันเป็นเข้าแล้วครับ6 4 4 6นะครับ เพิ่นให้มาแค่นี้ครับเลขสำหรับปู72ครับ ครับ ปู72เดี๋ยวผมตามมาให้ครับ เดี๋ยวแอดไปหาตามมาให้อีกเสียงยาพาเลาะก็สิตามอีกกัน นะครับเนาะ แอดก็ได้ไปตามมาเรื่อยๆครับปู72ครับ ปู72ก็ถือว่าเพิ่นเข่านะครับเด้อ ครับจังสี่ก็ถือว่าเข่างามครับ12ของเพิ่นงามคักดีครับ ก็ เลข3ตัวของเพิ่นกับ8 1 2จับคู่จังสี่ก็ได้เล่นกลับไปกลับมานะครับ8 1 2ครับมันออก1 2เนาะครับเลข1 2ของปู ครับสำหรับเส้นหน้าก็ งวดที่2นะครับเด้องวดที่2ของเพิ่น ครับว่าเขาเนาะครับเนาะครับถือว่า เลขเพิ่นก็6 7 7 6ก็มางามอยู่ครับ เพิ่นก็ให้วิ่ง7กับ8ครับจับคู่มาบ่ถือแล้วครับเนาะ ครับสำหรับตัวนี้ก็1 1 2 9 1 2 8ก็สิถือตัวโต๊ดอยู่ครับครับ ก็เป็น1 2 9นะครับเนาะ1 2 9 1 2 8ก็สิโอเคครับก็ถือว่ามาสวยมางามครับ ครับสำหรับผู้สูงผู้มัน ก็สิได้นะครับเนาะ อันนี้ปูไอเสี้ยนนอนหน้านะครับเนาะพ่อเพชรสายไม้เพิ่นให้วิ่ง2เข้าวิ่งเพิ่นครับ เข้าเลขวิ่งเพิ่นนะครับ ครับวิ่งเพิ่นจับคู่มาให้ครับมี2 4 2 3 2 7 2 4 9 5 9 3 4 6 7 2ครับ6 7 2ครับ272นะครับเนาะครับติดตามไปด้วยครับเด้อสำหรับพ่อเพชร ครับ พ่อเพชรมาไหมครับ ล็อกไม้ของเพิ่นสูตรไม้ครับ เลขมีที่มาถือว่า เพิ่นให้หามาครับ ลางเพิ่นให้7กับ8ครับ ครับบ่เข้านะครับเนาะ ครับเลขมีที่มาถือว่าหลุดงวดนี้ครับเป็นธรรมดาครับ นี่เขามีหลุดครับ หลุดกับบ่หลุดหลุดกับงามครับ เพิ่นก็มาทางที่ถืออยู่ครับ เลข8เพิ่นก็มาอยู่ครับเลข8เนาะครับเนาะ ถือว่าเลข8เพิ่นก็โอเคอยู่ครับ ครับเพิ่นมัก8อยู่ครับ ครับอันนี้ เลขลับเมืองชนครับ สูตรเลขลับเมืองชนนะครับเนาะสูตรของเพิ่นสิเป็นจังซี่5 2 4 4 2 5ก็จับไปครับเลขสำหรับเลขในวงกลมเหมือนนะครับเด้อ ครับเพิ่นก็จับเป็นสูตรครับเพิ่นจับมาเป็นสูตรแบบนี้ครับ 2เพิ่นก็ให้มา2 9 2 7 2 1 2ครับ6 2งวดก่อนของเพิ่นก็เข้าครับ8เพิ่นให้มา8นะครับเนาะ ก็เข้าคือกันครับ5เพิ่นก็ให้มา5 4 5 6 5 6นี่มัน4 6นะครับ4เพิ่นมีครับ4ครับ เลข4 6นะครับเนาะเลข4 6 6 4ครับบ่เข้าครับถือว่าบ่เข้าเนาะเฮ็ดจังได๋ก็บ่เข้าครับแต่ว่าเลขหลัก2ของเพิ่นนี่เข้าครับ หลัก2ของเพิ่นนี่เข้าเนาะครับเนาะนี่1 2นี่ครับ1 2เด้อครับเด้อครับ เข้าครับ1 2เนาะครับ6 2มันเป็น6 4 4 7มันออก4 6ครับ บ่เป็นหยังครับ เข้า4ครับ ก็ถือว่างามมางามครับมา2งวดแล้วครับเลขลับเมืองชนนะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับเลขลับเมืองชน ครับ อาจารย์ ดัง ครับอันนี้ปูอุบลครับปูอุบลก็5 5 3 5 8 5 9 4 4 5 3ของเพิ่น ครับบ่เข้านะครับเนาะปู่บนเลขดับของเรา ครับบ่เข้าครับ ปู่บนครับปู่บนนะครับเด้อ นี่เลขมีที่มาโค้งครับ เลขมีที่มาโค้งสุดท้ายของเพิ่นกับว่าเข้าใน17 18ครับบ่เข้านะครับเนาะ ครับผ่าน เลขเซียนนาหน้าโค้งสุดท้ายของเพิ่น ก็15เนาะครับเนาะบ่เข้า27บ่มี46มีแต่67แต่55ครับ5กับ2เลขวิ่งมันเข้าครับ เลขหลานสาวเมืองเกาหลี642 642ครับ ก็เลขเพิ่นมางามนะครับ2กับ4นี่ครับ เลข2กับ4เลขวิ่งวิ่งบนนะครับเด้อ2กับ4จับคู่มาให้เพิ่นจับบ่เอาเพิ่นบ่เอา2มาครับ21 12 12สิเพิ่นก็บ่เอาครับ42 4 4 5แล้วครับเนาะ45 46ก็บ่เอา ก็งามครับเลข หลานสาว หลานสาวเมืองเกาหลีนะครับเนาะ ครับ งามอยู่ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขโค้งสุดท้ายของปู่ขุน เลขโค้งสุดท้ายของปู่ขุนก็ บ่เข้าครับ ครับ ครับก็มีแค่นี้แหละครับ ครับเลขที่เข้าดีๆก็มีของปู่578ที่อุดรนี่ครับ พวกเขาเนาะครับเนาะ นี่12 7ผู้72ครับ ครับเข้าหลายสำนักอยู่ครับ อาจารย์เด็ดๆของผมนะครับ ของเชียงยาพาเลาะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายนะครับเด้อครับเชียงยาพาเลาะก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC สุขๆมันๆตลอดไปนะครับเด้อครับ พอกันไหมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ